คปภ.ถือฤกษ์ดี วันคล้ายวันสถาปนา 14 ปี เปิดศูนย์รับเรื่องร้องเรียนประกันภัยโควิด -19 ออฟไลน์ ออนไลน์ ดูแลสิทธิประโยชน์ของประชาชน ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.เป็นประธานเปิดศูนย์รับเรื่องร้องเรียนประกันภัยโควิด -19 สำนักงานคปภ.โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้เอาประกันภัย ที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบ กรณีบริษัทประกันภัยจ่ายเคลมประกันภัยโควิด -19 ล่าช้า โดยมีคณะผู้บริหารคปภ.พนักงานและลูกจ้างสำนักงานคปภ.ส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเข้าร่วมเปิดศูนย์ผ่านระบบ Microsoft Teams ในโอกาสนี้เลขาธิการคปภ.ได้กล่าวเปิดศูนย์ในตอนหนึ่งว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในขณะนี้ยังคงส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อประชาชนและภาคธุรกิจต่างๆ รวมถึงผู้เอาประกันภัยที่ได้รับผลกระทบกรณีบริษัทประกันภัยจ่ายเคลมประกันภัยโควิด -19 ล่าช้า สำนักงานคปภ.ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลธุรกิจประกันภัย และคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนผู้เอาประกันภัย ได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนจากผลกระทบในกรณีดังกล่าวของประชาชนผู้เอาประกันภัย โดยได้ออก7มาตรการเร่งด่วนเพื่อกำกับดูแลบริษัทประกันภัย ที่เสนอขายประกันภัยโควิด -19 อย่างใกล้ชิดไปแล้ว ดังนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกเพิ่มเติมให้กับประชาชนผู้เอาประกันภัย ควบคู่กับการดำเนินการตามมาตรการเร่งด่วนดังกล่าว จึงตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนประกันภัยโควิด -19 โดยเฉพาะขึ้น โดยถือฤกษ์เปิดให้บริการในวันนี้ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสถาปนาของสำนักงานคปภ.ครบ 14 ปี โดยศูนย์แห่งนี้จะรับเรื่องร้องเรียนกรณีบริษัทประกันภัยจ่ายเคลมประกันภัยโควิด -19 ล่าช้า ซึ่งแยกจากช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนปกติ โดยจะบูรณาการร่วมกับคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อคุ้มครองสิทธิประโยชน์ประชาชนด้านประกันภัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และคณะทำงานชุดย่อยทั้ง 4 ชุดของสำนักงานคปภ.ที่มีอยู่เดิม ทั้งนี้จะจัดทีมรับเรื่องร้องเรียนดังนี้ ทีมรับเรื่องเจอจ่ายจบ ทีมรับเรื่องค่าชดเชยรายวัน ทีมรับเรื่องค่ารักษาพยาบาล และทีมรับเรื่องเกี่ยวกับประเด็นอื่นๆ เพื่อให้บริการแบบครบวงจร One Stop Service และครอบคลุมในทุกมิติความคุ้มครองของการประกันภัยโควิด -19 นอกจากนี้ผู้เอาประกันภัยยังสามารถยื่นเรื่องร้องเรียนและติดตามความคืบหน้าผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งได้เปิดช่องทางสำหรับประกันภัยโควิด -19 โดยเฉพาะ ในกรณีที่ผู้เอาประกันภัยไม่สะดวกเดินทางมายื่นเรื่องร้องเรียนที่ศูนย์ได้ ทั้งนี้ประเด็นเรื่องร้องเรียนที่พบมากที่สุดคือ บริษัทประกันภัยยังไม่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามกรมธรรม์ประกันภัยโควิด -19 แบบเจอจ่ายจบ โดยเลขาธิการคปภ.ได้กล่าวปิดท้ายว่า หวังว่าการเปิดศูนย์รับเรื่องร้องเรียนประกันภัยโควิด -19 โดยเฉพาะขึ้น ทั้งช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้เอาประกันภัยได้ระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามสำนักงานคปภ.พร้อมจัดดำเนินการในทุกมาตรการเร่งด่วน เพื่อให้ประชาชนผู้เอาประกันภัยทุกคนได้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามกรมธรรม์ประกันภัยโควิด -19 จึงเชื่อว่าผลกระทบจากกรณีปัญหาการจ่ายค่าสินไหมทดแทนล่าช้าจะคลี่คลายโดยเร็ว ทั้งนี้หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการร้องเรียนกรณีดังกล่าวติดต่อได้ที่สายด่วนคปภ. 1186 หรือเว็บไซต์คปภ. www.oic.or.th
ในเรื่องของการที่จะยื่นเข้ามาเนี่ยเขาจะต้องยื่น เรียกร้องให้บริษัทประกันภัยพิจารณาและจ่ายตามสัญญาประกันภัยเขาต้องไปยื่นตรงนั้นก่อนแล้วก็เมื่อบริษัทเนี่ยบอกว่าไม่จ่ายปฏิเสธไม่จ่ายหรือมีข้อพิพาทกันถึงมายื่นที่เราอันนี้จะเป็นระบบที่เราดีไซน์ไว้เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มายื่นเข้ามาเราจะสอบถามว่าท่านยื่นกับทางบริษัทหรือยังถ้าท่านยังไม่ได้ยื่นอาจจะต้องไปยื่นกับทางบริษัทก่อนนะครับแล้วก็หวังว่าการตั้งศูนย์ รับเรื่องร้องเรียนประกันภัยโควิดสำนักงานคปภ.ในครั้งนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนก็จะได้รับความสะดวกรวดเร็วในการเคลมประกันโควิด -19 นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ได้รับค่าสินไหมทดแทนที่รวดเร็วเพื่อที่จะช่วยอำนวยความสะดวกของพี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนและขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนทุกคนขอให้คนไทยปลอดโควิดฝ่าฟันผ่านพ้น วิกฤตการณ์โควิด นะครับแล้วก็ มุ่งไปข้างหน้าเพราะผมเชื่อว่าเหตุการณ์เนี่ยจะคลี่คลายไปในทางที่ดี